สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาแนะนำวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับสำนักสงฆ์เขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรีครับกับสมเด็จไกเซอร์โอ้โหรุ่นนี้นี่ option นี่เพียบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นมวลสารแล้วก็ด้านหลังมีฝังตะกรุดด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โหมีมากมายหลากหลายเนื้อด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อโอ้โหเนื้ออะไรครับเรื่องเนื้ออะไรนะ โอ้โหดู เนื้อดินกากยายักษ์ไหมครับเนี่ยโอ้โหเนื้อว่านเนาะโรย ผงตะไบทองมีพลอยนะครับ ด้านหลังเนี่ยด้านหลังจะมีฝังตะกรุดด้วยนะนะครับฝังตะกรุดแล้วก็เลขยันแล้วก็ยันต่างๆนะครับนี่นะ ด้านหลังจะเป็นนี่ครับเห็นไหมครับโอ้โหฝังตะกรุดแล้วก็ยันห้านะครับ โอ้โหนี่นะอันนี้เป็นออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับมีหลายพิมพ์ด้วยนะนี่สีน้ำตาลนะครับอาจจะไปดูรายการเนื้ออื่นเนื้ออื่นก็มีเนื้อเขียวด้วย นะครับเนื้อเขียว เนื้อเขียวน่าจะมีโรย เพชรหน้าทั่งด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหเนื้อข้างหลังข้างหลังมีตะกรุดไหมโอ้ข้างหลังมีตะกรุดเหมือนกันนะนี่เนื้อเขียวนะครับแล้วก็มีเนื้ออะไรอีกผมขอดูก่อนเนื้อขาวมีไหมโอ้โหเนื้อฟ้า เอาเรื่องกับเบื้องแล้ว เนื้อฟ้าเอ้า เนื้อฟ้ามีตอกโอ้มีเลขโค้ดด้วยนะครับหนึ่งสี่หกนะ แล้วเนื้อธรรมดาเลขโค้ดอยู่ไหนเนี่ยขอดูหน่อย อ๋อเป็นเลขโค้ดยิงเลเซอร์นี่เลขหนึ่งแปด โอ้โหอย่างนี้นี่เองนะ เอาเรื่องกระเบื้องราวแล้วนี่เลขหนึ่งแปดสองอ๋อเลขยิงเลเซอร์ชัดเจนนะครับ โอ้โหเนื้อขาวก็มีครับเนื้อขาวผงพุทธคุณนะ อ๋อเป็นโค้ดยิงเลเซอร์ทั้งหมดนะครับ โอ้โหมวลสารเพียบเลยเนาะโอ้โหมีเนื้อขาวเนื้ออะไรอีกอ่ะ อันนี้เนื้อน้ำตาลที่เราดูไปนะเนื้อน้ำตาลนะครับ ผมดูกันมีเนื้ออะไรอีกประมาณนี้เลยโอ้โหถือว่าเป็นรุ่นที่สร้างน้อยนะครับจะสร้างมาปีสองห้าหกสองเนี่ยนะครับเนี่ย จะสร้างประมาณปีสองห้าหกสองนะกับสมเด็จ นะครับหลวงปู่บุญมาเนาะ นะครับ กับสมเด็จไกเซอร์นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับมีแบ่งปันวัตถุมงคลมากมายเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ